สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการลงเมล็ดผักนะครับ แปลงนี้นะครับผมแล้วก็ว่าจะ พาเพื่อนนะครับมาลงผักบุ้งแก้วด้วยนะครับ ในปอก บ่อนะครับผมที่ได้ทำการเตรียมวางไว้แล้วนะครับผม ซึ่งผมได้กล่าวไปในคลิป ที่ผ่านมานี้แล้วนะครับ ว่าปีนี้จะเริ่มมา ปลูกผักนะครับได้แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะปลูกกับพื้นเลยนะครับผมเนื่องจากว่า คาดคะเนแล้วนะครับว่าฝนไม่น่าจะตกจนน้ำท่วมแล้วนะครับ เนื่องจากได้ทำคันกั้นน้ำนะครับ จากโครงการนะครับที่จะทะลักเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทดสอบแล้วนะครับ ฝนตกสองวันติดต่อที่ผ่านมานะครับ น้ำก็ท่วมแต่ว่า ไม่ดันเข้ามานะครับ เนื่องจาก ผมทำคานเทคานนะครับ ให้สูงขึ้นยาวไปเลยนะครับ ก็จะมาลงเมล็ดก่อนนะครับ แล้วก็ลงผักบุ้งในปอกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกสองแปลงนะครับ แล้วก็อาจจะมียกสูงเล็กๆนะครับสำหรับสตรอเบอรี่อีกสักหนึ่งหนึ่งแปลงนะครับ อ่าส่วน ติดโคนเสานะครับ ผมก็ได้ลงน้ำเต้าไปแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะลงเมล็ดนะครับ ผมก็ทำการหว่านปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เม็ดสีฟ้าๆนะครับ หว่านกระจายกระจายนะครับ ทั่วๆทั่วแปลงเลยนะครับ ตลอดแปลง ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นำใบสนที่ผมมีนะครับ เอามาคลุมดินเนื่องจากอยู่ติดทะเลนะครับ ก็ใช้เป็นใบสน ข้อดีของเขาก็คือมันมันผุพังช้าหน่อยนะครับ มันอยู่ได้นาน นะครับ ถ้าเป็นฟาง เวลาเจอความชื้นมากๆนานๆนะครับ เขาก็จะแบบยุ่ยแล้วนะครับ วัชพืชนะครับก็เริ่มแทงออกมาได้ดันตัวออกมาได้แล้ว แต่ตัวนี้มันอยู่นานนะครับ มันคุมวัชพืชได้นาน ไม่ต้องเอามาวางซ้ำบ่อยสำหรับฟางมันต้องวางซ้ำบ่อยนะครับ การคุมดินตัวนี้นะครับ มันช่วยป้องกัน ดินนะครับกระเด็น เข้าไปเกาะใต้ใบผักด้วยนะครับ ทำให้ผักสะอาด นะครับ ในกรณีที่ ฝนตกหรือเรารดน้ำนะครับแล้วดินมันกระเด็นเข้าไปเกาะใต้ใบผักอ่ะมันจะทำให้ผักอ่ะ เจริญเติบโตช้านะครับ มันเกาะอยู่งั้นมันทำให้ใบผักอ่ะมันแกนเหมือนกับการสังเคราะห์แสงเหมือนกับการ ลำเลียงสารอาหารอ่ะมันไม่ดี เหมือนกับ ช่วงที่ใบผักเขาไม่มีอะไรเกาะอยู่ใต้ล่างนะครับผม จากที่ผมสังเกตนะ เวลาไม่มีดินมาเกาะใต้ใบผักนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่านะครับ แตกต่างกับ ผักที่เขามีดินมาเกาะอยู่ใต้ใบนะครับ มันจะทำให้แกนเหลืองนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ปลูกทุกครั้งก็คลุมดินทุกครั้งเลยนะครับ อ่า แปลงนี้นะครับตั้งใจว่าจะลงตัวนี้เลยผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวกอนะครับผมก็ใช้เป็นเมล็ดห่อธรรมดานะครับ ห่อละสิบบาทนะครับ ซึ่งอัตรางอกนะครับ ตัวนี้งอกดี หยอดลงหลุมนะครับ ประมาณวันถึงสองวันนะครับ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ การลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นแปลงมันไม่ได้กว้างมากก็จะลงสามนะครับ ก็จะแหวกแบบนี้เลยนะครับ เราคลุมดินแล้วก็แหวกนะครับ แล้วก็แหวกหลุมเลยสามหลุมนะครับ ง่ายๆนะครับผมสามหลุม เอาความห่างกันสักนิดนึงประมาณสิบห้าเซนนะครับ ประมาณนะครับประมาณสิบห้าเซน แล้วก็ตั้งใจไว้ว่า ช่วงที่เก็บเกี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวจะโรยเมล็ดนะครับ หยอดแทรกไปเลย เวลาเราตัดเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะให้ เมล็ดใหม่เขาโตมาเลยนะครับผมจะได้เก็บเกี่ยวกินได้ตลอดนะครับ กินได้ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการแหวกหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยอาจจะมองดู ไม่ค่อยชัดสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากสี ใบสนนะครับ มันกลมกลืนกับสีดินนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ สิบสามหลุมแนวยาวนะครับ แนวขวางสามนะครับ ก็สิบสามคูณสามก็สามสิบเก้าหลุมนะครับ ถือว่าเพียงพอนะครับหนึ่งชนิดนี้เอาไว้เก็บเกี่ยวไว้กินเองนะครับผม ก็เดี๋ยวหยอดเมล็ดกันเลยดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับเมล็ด เดี๋ยวจะทำการ โปรยนะครับ หลุมละ สาม สี่ ห้าเมล็ดนะครับ โดยประมาณนะครับผม โดยประมาณ แบบนี้นะครับ ก็โปรยไปเลยนะครับผม โปรยไปเลย หลุมละสาม สี่ ห้าเมล็ดนะครับ โปรยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ฝังนะครับ โปรยโปรยไปเลยเดี๋ยวเขาก็งอกเอง แล้วค่อยมาคัดต้นที่สมบูรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ต้นไหนสมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะเก็บไว้สองต้นนะครับ กอละสองต้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการลงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะพรมน้ำนะครับเบาๆนะครับพรมน้ำสักหน่อยนึงนะครับ ให้เมล็ดมันมีความชื้นสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะปล่อยเขาไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการลงเมล็ดผักอะผักกาดขาวนะครับผม เมื่อสักครู่นะครับ ก็เห็นมีมดคันไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องนำ เอส แปดห้า นะครับ ละลายน้ำแล้วก็มา ลดอีกทีหนึ่งเพื่อกำจัดมดนะครับ เขาจะได้ไม่คาบเมล็ดนะครับ เอาไป กินในรังสมุดนะจะได้มีอัตราการงอกที่เยอะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการเก็บผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ ก็ จะเอาเอาไปพร้อมกับรากนะครับ เอาไปตัดฝังในปลอกบ่อนะครับ ตรงนี้เลยผักบุ้งแก้ว อาจจะดูไม่สวยนะครับ สักนิดนึง เพราะว่า มันมีตั๊กแตนมีอะไรเยอะนะครับตัวผมเองก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวจากตรงนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้ จะเอาต้นตั้งๆแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะดึงมาทั้งเถานะครับ แล้วก็ ช่วงข้อเขาจะมีรากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตัดข้อตัดลายปลูกนะครับผม ก็จะ ดึงมาสักนิดเลยครับ เอาไปปลูกน้ำมันสกปรกนะครับทำให้สีสันมันไม่สวยไม่น่ารับประทานนะครับ ก็จะนำต้นตั้งๆนะครับต้น ตั้งๆนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะประมาณนี้เนี่ยเขาจะมีกอนะครับ เดี๋ยวจะตัดข้ออ่ะ จิกให้ดูนะครับ เปาะๆนะครับนี่ครับเขาก็จะมีราก มีต้นที่ตั้งนะครับ ก็จะเอาไปปลูกนะครับ ในปลอกบ่อ เดี๋ยวขอทำการ รื้อแล้วก็ตัดก่อนนะครับ ออกมาเป็นต้นๆ แล้วเดี๋ยวไปทำการปลูกกันครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนำมาลงปลูกนะครับ ในบ่อ ปอกบ่อนะครับผม ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องเตรียมดินไม่ต้องอะไรนะครับ เดี๋ยวพรวนดิน ให้มันร่วนสักนิดนึง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพรวนดินให้มันร่วนสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะ นำต้นผักบุ้งลงเลย จากนั้นก็รดน้ำนะครับ ให้ชุ่มก็พอนะครับ ตัวนี้ผักบุ้งนะครับ ที่จะเอามาปลูกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการพรวนดินครับ ในบ่อในวงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เก็บวัชพืชนะครับที่ เป็นหัวเป็นรากนะครับ เอาออกเรียบร้อยนะครับสามปอกบ่อนะครับ เดี๋ยวจะทำการลงนะครับ ตรงนี้ดินซุยร่วนซุยดินดีมากนะครับ สาเหตุที่ไม่ไม่เอาดินให้สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า อยากให้ผักบุ้งนะครับ เขายืดช่อออกมายืดยอดออกมานะครับ สูงๆนะครับ ยาวๆนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวก็จะเก็บเกี่ยวช่วงยอดเขานะครับ เอาไปรับประทานนะครับ เดี๋ยวมาลงปลูกกันเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เป็นต้นต้นชูยอดแล้วนะครับ แล้วก็มีราก สักประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ขุดลงไปนะครับ นะครับก็ขุดลงไปฝัง วางแล้วก็ตั้งเลยนะครับ จะทำแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย หลายๆต้นนะครับ ในปอกบ่อเดียวนะครับ จากนั้นค่อยรดน้ำนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งปอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำเสร็จครบทุกปอกนะครับ จะเอาน้ำมาปล่อยขังเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องนะครับ นี่นะครับ ระหว่างมะเขือมะเขือเขาจะเป็นพูนดินเอาไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วตรงกลางจะเป็นร่องน้ำนะครับ ผมทำไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ปล่อยน้ำนะครับ ให้เขาขังไปเลยนะครับ มันก็จะให้ความชื้นได้ได้นานขึ้นนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ ปล่อยทีเดียวนะครับ ก็ได้ทั้งมะเขือแล้วก็ผักบุ้งเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็สรุปนะครับ ปลูกได้สองปอกนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปิดน้ำนะครับ เอามาขัง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเปิด เดี๋ยวน้ำเขาจะไหลออกด้านข้างนะครับ ก็เท่ากับให้น้ำมะเขือไปในตัวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งปอกก็จะ ไปเก็บมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ลงปลูกเพิ่ม นะครับ ยังมีอีกนะครับสามปอกนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเรียงปลูกผักบุ้งทั้งหมดนะครับ เอาไว้เก็บกินนะครับ ได้ตลอดนะครับ ก็ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ มาลงเมล็ดนะครับ ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ ปลูกผักบุ้งแก้วกับพื้นดินนะครับ ตรงๆ ในปอกบ่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม กันนะครับผมในคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ